สวัสดีครับผมจตุพลนะครับ ตัวแทนจาก Belfort Automobile นะครับผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายรถยนต์เปอร์โยในประเทศไทยครับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับในงานBest Deal นะครับ Auto Show ที่ภูเก็ตนะครับสำหรับเปอร์โยเองวันนี้เราก็เอารถยนต์ 3 รุ่นมาโชว์กันที่นี่นะครับรุ่นที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือเปอร์โย 2008 Compact SUV ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ 2 คันในประเทศไทย คันหนึ่งตอนนี้จอดโชว์อยู่ที่บางกอก International Motor Show นะครับที่เมืองทองธานีส่วนอีกคันหนึ่งเนี่ยเรามาโชว์ที่ภูเก็ตนะครับที่ตรงอนาคตจะเป็นโชว์รูมของเรานะครับตอนนี้เนี่ย เปอร์โยเองนะครับที่เราขายอยู่จริงๆเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น 3008 SUV แล้วก็ 5008 SUV แบบ 7 ที่นั่งนะครับก็ 3008 SUV เองเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,559,000 บาทนะครับแล้วก็ 5008 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,759,000 บาท ตอนนี้เองเนี่ยเปอร์โยนะครับ เรากำลังขยาย ศูนย์บริการและก็โชว์รูมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่เราเปิดตัวมาเนี่ยเราเริ่มต้นที่กรุงเทพนะครับโดยที่มีอยู่ 4 ที่ตั้งแต่เกษตรนวมินทร์เยาวราชสยามพารากอน แล้วก็ล่าสุดที่สุขุมวิท ต้นปีหน้าเนี่ยเราจะเปิดอีกที่หนึ่งตรงฝั่งธนนะครับตรงพระราม 5 ตัดกับราชพฤกษ์ส่วนต่างจังหวัดเองนะครับเราวางแผนภายในปีหน้าเช่นกันนะครับเราจะขยายเครือข่ายทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการไปที่อุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีภูเก็ตและก็หาดใหญ่ นะครับตอนนี้ก็เปอร์โยได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับในกรุงเทพแล้วก็หลังจากที่เราทำโรดโชว์ทำ test drive ในต่างจังหวัดเช่นภูเก็ตและหาดใหญ่เนี่ยเราก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีนะครับและก็หวังว่าในอนาคตนะครับถ้าเรามีโอกาสได้มาเปิดโชว์รูมที่นี่จริงแล้วเนี่ยเราหวังว่าทางชาวภูเก็ตก็จะให้ความสนใจแล้วก็มาเป็นลูกค้าของเปอร์โยมากขึ้นครับ
สำหรับแคมเปญในเรื่องของโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับ 3008 เนี่ยเรามี ผ่อนนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับแล้วก็ 5008 ผ่อนที่ 17,999 บาทเป็นแคมเปญเดียวกับที่มอเตอร์โชว์ในกรุงเทพเลยครับ
สุดท้ายนี้จะฝากอะไรกับลูกค้านะครับในเรื่องของยนตกรรมใน แนวใหม่ในช่วงนี้ครับ
ครับผมก็ฝากนะครับเปอร์โยเองเป็นแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ยุโรปเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับซึ่งมีคุณภาพในการขับขี่มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเหมือนรถยุโรปนะครับแล้วก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นการบริการหลังการขายนะครับเราก็มุ่งมั่นมากนะครับที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสะดวกสบายสูงสุดเราหวังว่านะครับโดยเฉพาะภูเก็ตเองนะครับวันหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาทดลองขับเปอร์โยติดต่อกับฝ่ายขายของเราซึ่งตอนนี้เปิดแล้วทุกวันนะครับสามารถติดต่อได้เลยแล้วก็ทดลองขับแล้วก็ลองดูครับว่าเปอร์โยอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกของท่านครับ
ครับสำหรับภูเก็ตนี่เรามีศูนย์บริการซ่อมด้วยไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่าภายในปีหน้าเรา plan ว่าเราจะมีทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการที่ภูเก็ตครับ